สวัสดีชาวเชลซีเรียนทุกคนนะครับ เรามาดูข่าวเช้าเชลซี เรามาเริ่มกันด้วยที่ข่าวนี้ น่าจะอีก สาม ปี เมื่อกักราเชื่อมีเพียงแค่ สอง สโมสร ที่ทำให้พาเมอร์ในย้ายทีมในครั้งนี้ โดยวิลเลียมกักราสอดีตประการหลังทีมชาติฝรั่งเศสเชื่อว่ามีเพียงแค่ สอง สโมสรเท่านั้นที่ทำให้โคพาเมอร์คิดเรื่องการย้ายทีมในครั้งนี้ซึ่งแนวรุกวัยสองปีรายนี้กลายเป็นกำลังหลักของทัพสิงห์บลูนับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม และก็มีส่วนร่วมไปแล้วมากถึง สิบเจ็ด ประตูจากการลงสนาม สิบหก นัดในลีกของฤดูกาลนี้ ซึ่งอดีตแนวรับผู้เคยคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก สอง สมัยกับเชลซี เชื่อว่าดาวเตะทีมชาติอังกฤษจะย้ายทีมอย่างแน่นอนในอนาคตอันใกล้นี้ และมีเพียงแค่ สอง สโมสรเท่านั้นที่จะได้ร่วมไปร่วมทีมโดยตอนนี้ผมคิดว่ามีเพียงแค่เรอัล มาดริดและก็บาร์เซโลนาเท่านั้นที่จะดึงตัวโคพาเมอร์ออกมาจากเชลซีได้ ผมคิดว่าเขาจะประสบความสำเร็จในการเล่นฟุตบอลที่สเปน มันอาจจะเกิดขึ้นในอนาคตอีก สาม ฤดูกาลข้างหน้า แต่ผมคิดว่าแฟนเชลซีเองนั้นควรที่จะหวังว่าทั้งสองสโมสรจะไม่ยื่นข้อเสนอเข้ามาในเร็ววันนี้ อะไรยังไงเชลซีงานเข้าซะแล้วแบนชั่วคราว มิเคโรโมริกเจ้าตัวแถลงทันควันนะ โดยกันนี้ลงดาบมิเคโรโมริกโดย เอ เอฟ เอ แบนชั่วคราว เหตุไม่ผ่านอาการโดบเผยหากผิดจริงอาจจะโดนลงโทษถึง สี่ ปี ขณะที่เจ้าตัวนั้นแถลงทันควันยังไม่เคยใช้สารต้องห้ามในครั้งนี้อย่างแน่นอน โดยมิเคโรโมริกปีกเชลซีโดนแบนเป็นการชั่วคราว หลังได้รับแจ้งจากสมาคมฟุตบอลอังกฤษ เอฟ เอ ว่าตรวจพบสารกระตุ้นในร่างกายตามการรายงานจาก Daily Mail สื่อของเมืองผู้ดีเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา โดยมูริกเองนั้นมีโอกาสที่โดนแบนยาวมากถึง สี่ ปีเลยทีเดียว หากว่าการตรวจผลรอบสองหรือว่าครั้ง บี นะฮะ ยืนยันว่าเป็นบวก หลังตรวจผลรอบแรกช่วง เอ ช่วงปลายเดือนตุลาคมที่ผ่านมาออกมาเป็นบวกไปแล้วในขณะนี้ โดยคาดการณ์กันว่าผลตรวจรอบสองของดาวเตะทีมชาติยูเครนรายนี้จะออกมาในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ หลังนักเตะหายหน้าไปจากทีมตั้งแต่เกมพบกับทางด้านของไฮเดนไฮฟ์ในศึกยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมา ขณะที่มูริกแถลงบอกว่าผมสามารถยืนยันได้เลยนะว่าผมได้รับแจ้งว่าตัวอย่างที่ส่งให้กับ เอฟ เอ มีสารต้องห้าม เรื่องนี้ถือเป็นเรื่องที่น่าตกใจเป็นอย่างมาก เพราะผมไม่เคยใช้สารต้องห้ามหรือว่าทำผิดกฎใดๆเลยผมกำลังทำงานร่วมกับทีมงานอย่างใกล้ชิดเพื่อจะสืบหาว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นได้อย่างไร ผมว่าผมไม่ได้ทำอะไรผิดและยังคงมีความหวังผมจะได้กลับมาลงสนามกันอีกครั้งในเร็ววันนี้ตอนนี้ผมไม่สามารถพูดอะไรไปได้มากกว่านี้เนื่องจากว่ากระบวนการนี้เป็นความลับแต่ผมจะทำมันให้ได้เร็วที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้โมดริกได้กล่าวทิ้งท้ายนับตั้งแต่ย้ายจากคณะของชัคตาร์โดเนตมาอยู่กับเชลซีเมื่อปี สองพันสาม นั้นโมดริกก็ลงเล่นไปแล้วมากถึง เจ็ดสิบสาม นัด โดยเป็นพรีเมียร์ลีก ห้าสิบสาม นัดทำได้ ห้า ประตูในครั้งนี้ เชลซีพร้อมหรือยังกับแชมป์พรีเมียร์ลีกเมื่องานนี้เชลซีเคยถูกล้ออย่างดูถูกดูแคลนเมื่อช่วงก่อนจะเปิดฤดูกาลว่าซื้อนักเตะมากองกองกันในครั้งนี้หรือเนี่ยเรียกว่าล้อกันอย่างจริงๆจังๆจนกลายมาเป็นภาพของตัวตลกดูถูกกันราวกับว่าสโมสรนี้ทำงานกันไม่เป็นนึกอะไรไม่ออกก็ซื้อซื้อแล้วก็ซื้อทีมอะไรวะไม่นักเตะในทีมตั้งสี่สิบกว่าคนอันที่จริงแล้วว่าถ้าจะพิจารณาถึงเหตุผลสักหน่อยนอกเหนือไปจากความจริงที่ว่าแต่ละสโมสรนั้นล้วนแล้วมีแนวทางการทำงานของตนเองและก็มันคงไม่มีทีมไหนที่ตั้งใจใช้นักเตะสี่สิบกว่าคนลงเล่นในลีกจริงๆตั้งแต่แรกในครั้งนี้หรอกนะ จนถึงตอนนี้ที่พรีเมียร์ลีกผ่านไปสิบหกเกม Liverpool ใช้ผู้เล่นไปแล้วในลีกถึงยี่สิบสามคนอาร์เซนอลยี่สิบสองคนแมนเชสเตอร์ซิตี้ยี่สิบสองคน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยี่สิบสี่คนโดยกับเชลซีฟิลิปยอนเกนเซ่นเพิ่งจะเป็นคนล่าสุดที่ได้ลงสนามในเกมพรีเมียร์ลีกให้กับทางด้านของทัพสิงโตเงินคารามเชลซีในฤดูกาลนี้ในเกมเยือนกับทางด้านของเซาท์แฮมป์ตันเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมานี่เองโดยดันทวันชาวเดนมาร์กรายนี้คือผู้เล่นคนที่ ยี่สิบสี่ ที่เอนโชมาเรสกาใช้งานในเกมลีกในช่วงซีซั่นนี้ โดยเรียกว่าไม่ได้หนีไปจากทีมอื่นๆสักเท่าไหร่นักแล้วนักเตะที่เหลือของเชลซีไปไหนกันนะนั่นคือแนวการทางความคิดทำงานของแต่ละสโมสรเชลซีส่งนักเตะกระจายไปเล่นอย่างทีมอื่นๆโดยสัญญายืมตัวนักเตะเหล่านั้นมาจากทีมอะคาเดมี่ของตนเองและคนที่เป็นแมวมองเห็นแววที่จะคว้าตัวเข้าสู่ทีมอะคาเดมี่ของเชลซีได้ชื่อนะว่าเป็นแหล่งบ่มเพาะนักฟุตบอลดาวรุ่งระดับท็อปของประเทศเช่นเดียวกับทีมแมวมองที่มีประสิทธิภาพพวกเขามีนักฟุตบอลดีๆอยู่ในมือตั้งหลายคนและการปล่อยให้ทีมอื่นยืมตัวไปใช้งานก็เป็นทางเลือกที่ได้ประโยชน์กันทุกฝ่าย ซึ่งนักเตะเองก็มีเวทีให้ลงเล่นสโมสรก็ได้ติดตามผลงานถ้ามีแววก็เรียกมาเล่นในทีมชุดใหญ่หรือคนที่ไม่ได้ถึงชุดใหญ่จริงๆก็ขายออกหรือว่ากระทั่งทำกำไรได้ฤดูกาลนี้เชลซีซื้อนักเตะมาใหม่สิบคนคือชูอัลฟริก เปโตเดโต เรนาโต เบกา เคนันจีเบอรี่ฮอล โตชิน อาดาบาราบิโอโย มาสกิล ฟิลิป ยอร์เกเซน อารอน อันเซมิโน โอมารี แครีแมนส์ และก็คาเดฟไวรีรวมทั้งยืมตัวเจดอนซานโชมาจากแมนยูอีกหนึ่งคน คงจะลืมไปเลยกระมังว่าแต่ละสโมสรย่อมต้องบริหารการเงินของตนเองให้ดียิ่งในยุคนี้ที่กฎการควบคุมทางการเงินเข้มข้นและด้วยก็ยิ่งต้องจัดการกับมันอย่างสมดุลที่สุดแล้วถ้าจะมองดูให้รอบด้านสักหน่อยเชลซีก็มีขาออกเช่นกันพวกเขาขายหรือปล่อยฟรีนักเตะออกจากทางทีมสิบสองคนให้ทีมอื่นยืมตัวไปใช้งานสิบสามคนขายหรือปล่อยฟรีผู้เล่นอะคาเดมี่ออกไปเก้าคนให้ทีมอื่นยืมตัวไปใช้งานเจ็ดคนมันก็เหมือนกับทีมอื่นๆที่มีผู้เล่นเข้าและก็มีผู้เล่นออกมีคนที่แจ้งเกิดได้มีคนที่ไม่ประสบความสำเร็จมีคนที่ได้ต่อสัญญามีคนที่ต้องไปหาโอกาสกับทีมอื่นๆในครั้งนี้เราเองแค่ต้องเอามองรายจ่ายสองร้อยล้านปอนด์จากการที่ซื้อพวกเขาเข้ามาในช่วงตอนซัมเมอร์แต่ก็กลับไม่ได้มองรายรับที่ได้จากกลับกลับมานะฮะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบล้านปอนด์จากการขายผู้เล่นออกไปและก็เยาะเย้ยพวกเขาว่าเป็นลูกคนรวยเอาแต่ใจอยากได้อะไรก็ซื้อมากองๆกันเอาไว้ทำงานไม่เป็นบริหารทีมไม่เป็นโดยเชลซีเพียงแค่ก้มหน้าก้มตาและก็ทำงานของตนเองไปซึ่งก็แน่นอนว่าไม่มีใครมองพวกเขาหรอกนะในช่วงก่อนจะเปิดฤดูกาลโดยมีแผลสดมามากมายซะเหลือเกินจากช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมามาริซิโอ โปเชติโนที่พาทีมชนะรวดไปห้าเกมสุดท้ายของซีซั่น ก่อนนั้นยังอยู่ไม่ได้ต้องเริ่มกันใหม่กับมาเรสกาที่ไม่รู้จะเจอชะตากรรมเหมือนโค้ชหนุ่มอายุน้อยคนอื่นๆที่เอาชื่อมาทิ้งในสแตมฟอร์ดบริดจ์ก่อนหน้านี้หรือเปล่า แต่ว่าจะบอกว่าพวกเขาเนี่ยไม่มีแผนงานเรื่องการจัดการนักเตะในทีมคงจะไม่ได้นักเตะใหม่อย่างคาเบรบไวลี่แบ็กซ้ายวัยสิบเก้าปีทีมชาติสหรัฐอเมริกาจากอาตาลันตาถูกปล่อยให้สตาร์บรูคยืมตัวเพิ่มประสบการณ์เช่นเดียวกับอารอนอันเซมิโนกองหลังอนาคตไกลวัยสิบเก้าปีอีกคนชาวเจนไตก็อยู่ในการเล่นของกับโบคาจูเนียร์ต้นสังกัดเดิมต่อไปด้วยสัญญายืมตัวจนจบซีซั่นสิ่งที่เชลซีทำอยู่ในทุกฤดูกาลก็เหมือนกับสโมสรอื่นคัดสรรคนที่อยู่ต่อปล่อยตัวคนที่ไม่อยู่ในแผนเคลียร์ขุมกำลังที่มีทั้งชุดใหญ่ชุดสองและชุดเยาวชนให้สมดุลมีแผนงานในระยะสั้นระยะกลางระยะไกลกับนักเตะ อาร์ ยี่สิบสี่ คนที่เชลซีใช้งานในพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้หลังผ่านไป สิบหก เกมมันยังคงมีความชัดเจนที่สุดในเรื่องของตัวจริงกับตัวสำรองเพียงตำแหน่งปีกซ้ายกับมิดฟิลด์ตัวกลางสองคนเท่านั้นที่ยังไม่ชัดเจนที่เหลือ เก้า คนลงตัวกันหมดแล้วผู้รักษาประตูโรเบิร์ตซันเชสแบ็คขวามอโรกุสโตเซนเตอร์แบ็กริวายโควิลกับเวสลีย์โฟฟาน่าแบ็คซ้ายจะเป็นมาร์คกูเรยากองกลางจะเป็นมอยเซสกาเซโดปีกขวาโนนี่มอดูเอเก้มิดฟิลด์ตัวรุกจะเป็นโคพาเมอร์กองหน้าตัวเป้าจะเป็นนิโคลัสแจ็คสันกับตำแหน่งมิดฟิลด์อีกคนที่ยังไม่ชัดด้วยนะฮะโรเมโอบราเวียเล่นดีได้เป็นตัวจริงมากถึงเจ็ดเกมแต่นาทีนี้เอนโช เฟอร์นันเดสขึ้นฟอร์มเก่งได้แล้ว และก็เริ่มเป็นภาพที่ชัดเจนขึ้นว่ากองกลางแชมป์โลกคือตัวจริงคู่กับไกเซโดอาจจะนับว่าเป็นสิบคนที่ลงตัวแล้วกับบทบาทตัวจริงในทีมก็พอจะพูดได้เหมือนกันตำแหน่งที่ยังก้ำกึ่งที่สุดของเชลซีเห็นจะเป็นปีกซ้ายที่เวลานี้เปโดเนโตกับจาดอนซานโชได้ลงเล่นเป็นตัวจริงคนละเจ็ดเกมในครั้งนี้เท่ากันแต่ทิศทางในช่วง สามถึงสี่ เกมหลังซานโชมีภาษีดีกว่าค่อนข้างจะชัดเจนในครั้งนี้เลยทีเดียวนะ เพราะฉะนั้นเชลซีใช้นักเตะเน้นๆในเกมพรีเมียร์ลีกได้แล้วเพียง เก้าถึงสิบ คนจากทีมตัวจริงไม่ได้หมายมากมายล้นทะลักทะเลออกก้นทะเลไปเละเทะ สี่สิบ กว่าคนแบบภาพไม่ถูกล้อเลียนอะไรเลยทั้งยังมีขุมกำลังที่ดูดีด้วยคุณภาพตัวสำรองอย่างคริสโตเฟอร์เอ็นกุนโกชูอัลฟริกหรือว่ามิไฮโรโบริกในครั้งนี้ด้วยซ้ำไป และข่าวเชลซีวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านติดตามกันต่อไปกันด้วยครับ